การจูบกันในละครมันไม่ได้แบบว่าโหมี inner แลกลิ้น
หนูแลกลิ้นนะ
<laughs> เราอะ
คือหนูปล้ำเขา หนูเป็นเสือสมิงที่ต้องไปแบบว่าหลอกล่อผู้ชาย ก็จูบกันแบบ for real แล้วเสร็จทีนี้ แล้วหนูก็ไม่อายเลยแล้วเขาเอาอีกรอบหนูแบบ yes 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 อีกรอบสนุกดีอย่างเงี้ย
สามสี่
Twerk time
ทำไม่เป็นอ่ะพี่ twerk ไม่เป็นอ่ะ สอนหน่อยได้ป่ะ
คือเป็นการแบบอย่างเงี้ยหมุนเข้าหมุนต่ออะ Welcome to กินแก้กรรม Kcalkiller วันนี้นะคะแขกรับเชิญของเราก็อยู่ที่นี่แล้ว พี่ปาย สิตาง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่กินแก้กรรมนะคะ
ดูบ่อยมาก รู้สึกดีใจมากที่จะได้มากินแก้กรรม
เอ้ยทำไมหนูกลัวพี่แล้วอะ
ทำไม
ปกติหนูจะไม่กลัวแขกรับเชิญแต่เดียวโอ๊ย
ทำไมล่ะ
จะบอกว่าอันนี้ถ่ายเป็นเทปที่สามแล้วฉันกินมาแล้วสองเทปเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่เชิญเลยค่ะพี่เชิญเลยค่ะอันนี้สำหรับพี่พี่หนูเตรียมมาให้นะ
ไม่ได้สิเราต้องกินด้วยกัน
หนูไปเลือกมากับมืออันนี้คืออะไรเนี่ยชิ้น
จริงเหรอ
งั้นหนูถามเรื่อง basic ก่อนไหมพี่มีไลฟ์สไตล์ยังไงคะ
อ่ะได้ พี่มีไลฟ์สไตล์แบบก็ชิลๆอะค่ะ พี่เป็นคนชิลๆไลฟ์สไตล์ก็ชอบไปคาเฟ่แอลกอฮอล์ไม่ค่อยแตะ
อ๋อ
<laughs> ดูหน้า
ไม่จริง
บ้าบอเราเคยเจอในที่แอลกอฮอล์เพียบเลย <laughs> แล้วเราก็ยืนเต้นแบบอะอย่างเงี้ย
ไม่ แต่หนูไม่ดื่มนะ
เหรอ
จริง
แต่ผู้ชายที่อยู่ข้างๆสองคนดื่มนะ
สองคนเลยเหรอ อุ้ยโป๊ะแล้วเหรอเนี่ย โอเคมากินกันเลยไหมคะ
มากินกันเลย
ก่อนจะสร้างกรรมในมื้อนี้ ทางเราก็มีบอร์ดเกมมาให้ซิสเล่นกันค่ะ ซึ่งวิธีก็คือ you จะต้องเลือกจุดสตาร์ทของตัวเอง และลากเส้นไปตามทางจนถึงเส้นชัย และมาดูกันว่ามื้อนี้ you จะได้กินอาหารในปริมาณเท่าไหร่ จะหนึ่งช้อน หนึ่งจาน หนึ่งมื้อ หรือหนึ่งเมนู มาลองเลือกกันดูว่าใครจะต้องสร้างกรรมมากกว่ากัน
เอาตรงนี้แหละ number two
อัน number two งั้นพี่ไปเอา number three
ไม่เข้าใจเลย
ไปซ้าย
อ้าวหนูไม่อยากเลี้ยวซ้ายหนูอยาก
ไม่ได้มันไม่มีเส้นไง มันมีเส้นเดียว
หนูอยากไปตรงๆอะ แล้วก็อะไร ลงได้กี่รอบอะ
ลงนิดนึง ลงนิดนึง ลงแค่นี้
โอ้ ไม่รู้
ได้กินหนึ่งเมนู
I wanna cry หนูไม่ตั้งใจหนูอยากกินตัวนี้อ่ะ
ตาพี่ลงมาปุ๊บ
ไม่เธอต้องพูดแบบเป็นสถานการณ์เธอเดินไปแล้วเธอก็เจอผู้ชายรอหน้าปาก
โอเคได้เดินไปเจอผู้ชายอยู่หน้าปากซอย โอ เอ็ม จี มีทั้งซ้ายกับทั้งขวาทางขวาหน้าดีหุ่นดีมีซิกแพค
อ่า
เดินขึ้นไปอีกนิดนึง ในที่สุดเราอาจจะเจอผู้ชายที่ดีที่สุดที่จะแต่งงานเป็นคู่ชีวิตของเราแต่ไม่จ้ะ
จากปากซอยมาจะแต่งงานแล้วโอเค
เราต้องลงไปอีกนะคะ
ไปดูเป้าเขาเหรอ
ไปดูเป้าว่าใหญ่ไหมของยังใหญ่ไม่พอว้าเดินไปซ้ายใหม่อีกทีนึงดีกว่า
ตื่นเต้นจังเลยกับ story เนี่ย
อุ๊ยตายแล้วเจอทางโค้ง แต่เราจะไม่ยูเทิร์นไปจากเธอนะจ๊ะ อ่า ลงมาก่อน เสร็จปุ๊บลงมาอีก <laughs> อุ๊ยเกือบจะถึงเส้นชัยแล้ว baby เราจะได้กินอะไรนะ วิเราเป็นผู้หญิงหุ่นดีเลยได้กินหนึ่งช้อนจ้า
หนูเลือกมาตั้งแต่แรกอ่ะ หนูไม่รู้มันเล่นอย่างนี้ Oh my god หนูอิ่มมาก เครียดอ่ะ
เอาล่ะพี่ปายเลือกก่อนหนึ่งช้อนเพื่อให้ของติช่าน้อยลงติช่าอยากกินอะไรอ่ะ
อ่ะ หนูเอานี้
เอาอันนี้เลยเหรอ
พี่หรือว่าพี่อยากสลับกับหนูปะ
พี่ทำภารกิจพี่เสร็จแล้วไปป่าเราแล้ว
มันไม่ช่วย เพราะคนมันอิ่มไง It doesn't matter เพราะหนูอิ่มมากแล้วอ่ะ
โอเคเดี๋ยวช่วยกิน
โอเค โอเค โอเคค่ะ อ่ะ งั้นถามเกี่ยวกับอาถาม basic ก่อนนะ เพราะเราต้องเริ่ม soft soft
อืม
ไลฟ์สไตล์ถามแล้ว แล้วพี่มีแบบการดูแลแบบตัวเองยังไงบ้าง แบบการกินมีแบบชอบกินอะไรอะคะ
พี่ชอบกินทุกอย่างอาหารทุกประเภทและทุกชนชาติพี่มีความเชื่อว่าทุกประเทศมีอาหารอร่อย
หนูก็เชื่อแหละสักอย่างเนาะ
ใช่เนี่ยเราก็เริ่มกินเลยพี่ก็เลยเป็นคนชอบกินทุกอย่าง
แล้วผู้ชายอะชอบกี่ประเทศอะ
อุ้ยชอบหมดเลย
จริงเหรอ ไม่มี exception เลยเหรอ มีอะไรที่เป็น type ไหมคะ
เมื่อก่อนตอนเด็กๆอ่ะชอบผู้ชายแบบขาวตี๋แต่ไม่เคยได้แบบนั้นเลยนะแต่พอโตขึ้นไม่มีละเพราะว่าเริ่มรู้สึกว่าจริงๆผู้ชายหน้าตาดีไม่ได้แปลว่าจะคุยกับเรารู้เรื่อง
อ้าวเกี่ยวกับการคุยกันคุยกัน
ใช่มันเกี่ยวกับการคุยกันคุยกันแล้วเริ่มรู้สึกบางทีก็รู้สึกเอ๊ะพูดอะไรของมึงอะไรเงี้ยก็เริ่มรู้สึกหล่อไม่ช่วยอะไรอย่างเงี้ย
โอเค แล้วพี่ดูอะไรเป็นสิ่งแรกคะพอผู้ชายเดินเข้ามา
อืม รูปร่างและหน้าตาจริงๆชอบผู้ชายมีซิกแพคไม่เคยได้แฟนมีซิกแพคเลยรู้สึกผู้ชายมีซิกแพคเห็นแล้วแบบแม่อย่างเงี้ยแต่ว่า
ใช่ใช่มันดูแบบ
เฮ้ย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 เรา
โอเคโอเค
แต่ว่าไม่เคยได้ก็จะได้แบบอีกแบบหนึ่ง
อ่ะฮะ
มีพุงอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ก็น่ารักดีเป็นหมีหมีปะ
แต่ไม่เชิงแต่ไม่ชอบผู้ชายแบบอ้วนอะไรเงี้ยเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราชอบคนดูแลตัวเองก็มีพุงได้นิดหน่อย
เออ แล้วถ้าเกิดเป็นนิสัยอะสิ่งแรกที่แบบคลิกก่อนหรือว่าแบบหนึ่งในสิ่งที่เรามาเจอก่อนอะเพราะมันมีหลายอย่างใช่ปะในนิสัยด้วยอะ
ใช่ใช่ใช่ในนิสัยที่ชอบไม่ชอบผู้ชายขี้อวดบอกก่อนไม่ชอบผู้ชายขี้อวดผู้ชายขิงเงี้ยน่ารำคาญ
อะไรคือขิงอะ
ขิง <laughs> เหมือนเหมือนรู้สึกว่าตัวเองแบบยิ่งใหญ่อะเข้าใจปะ
พี่ลองขิงหนูซิแล้วหนูจะรู้ว่ามันคืออะไร
อยากได้กระเป๋าเหรอเดี๋ยวพี่ซื้อให้ก็ได้นะ
ไม่ดีเลยเหรอ
ไม่ชอบ
อยากได้กระเป๋าเหรอไปซื้อเองไปซื้อเองไปซื้อเองอย่างนี้ชอบอย่างนี้ปะ
แล้ว แบบแบบเธอโทษทีนะเราอยากจะไปเจอเธอที่ห้างแต่แบบไม่ไม่แน่ใจว่าที่ห้างนั้นมันมีที่จอดซุปเปอร์คาร์ป่าวะเราจะขับซุปเปอร์คาร์ไปอะไรเงี้ยรู้สึกแบบ what the fuck อะไรของมึงเนี่ยจะรู้สึกแบบนี้เออไม่ชอบ
อิ่มแล้วเนี่ย
อิ่มใช่ไหมล่ะ
อิ่มเลยค่ะ
เนี่ยเอาจริงตั้งแต่ถ่ายมาเนี่ยไม่เห็นกินสักคำเลย
จริงเหรอกินอยู่แล้วเมื่อกี้
เส้นหนึ่ง
กินไปเส้นหนึ่ง
เอาพี่ถามติช่าดีกว่าอย่างเวลาสมมติถ้ามาถ่ายรายการแบบเนี้ยแล้วมันต้องกินเยอะอย่างเงี้ยเราดูแลตัวเองยังไงหรอ
เอาจริงๆนะหนูก็เหมือนกับอยู่ที่นี่คือเสียความเป็นตัวเองไปเลยอะ
อืม
เสียวิญญาณไปเลยอะเสียทุกอย่างที่สะสมมาก็คือพอแบบว่าเออถึงกินแก้กรรมนะออกกำลังกายมาช่างมันกินเถอะช่างมัน
เฮ้ย ผู้หญิงหรือผู้ชายคะ พี่เคยเป็นพิธีกรรายการอาหารเหมือนกันเว้ย แล้ววันหนึ่งพี่ต้องไปกินห้าร้าน แล้วร้านหนึ่งแบบไม่ได้ไม่ได้กินแบบนี้ด้วยนะ เป็นแบบจริงจังอาหารจีน หูฉลาม
จริงเหรอ
กินจนเบื่อไปเลยอะกินจนแบบมีช่วงหนึ่งแบบเบื่ออาหารจีน เบื่อผัดหมี่ นั่งจนถึงร้านที่สี่พี่เริ่มแบบมันจะมาถึงตรงนี้แล้วนะ
หนูจะเป็นตั้งแต่ร้านที่สองแล้วเนี่ย งั้นด้วยความที่มีประสบการณ์ให้เทคนิคหนูหน่อย
อย่างแรกหนูต้องถามทีมงานก่อน พี่เคยมีประสบการณ์ในการที่ เอ้ยบอกกันพรุ่งนี้ไปถ่ายรายการกินไม่เป็นไรหรอก เราไม่ต้องเตรียมตัวใดๆ กลางคืนคืนนั้นพี่ก็สนุกสนานปาร์ตี้เต็มที่มาก ร้านแรกที่ไปเป็นโรตี โอ เอ็ม จี เดินเห็นร้านแล้วแบบโรตี โอ้ยแล้วเพิ่งมากลิ่นแอลกอฮอล์หึงเลย เราก็แบบโรตีทำไงดี กินเสร็จคืออ้วกเลย อ้วกออกมาพร้อมแอลกอฮอล์
เฮ้ยเดี๋ยวนะพี่แนะนำหนูเหรอ
พี่แบบการ
พี่แนะนำให้หนูไปปาร์ตี้
การแนะนำไม่
แล้วก็ไปกินโรตีแล้วก็ให้อ้วก
แนะนำคือถามทีมงานก่อนว่าพรุ่งนี้ต้องไปร้านไหนบ้างกินอะไรบ้างคะเพื่อให้เราเตรียมตัวเพราะถ้าเกิดว่าเป็นแบบพี่อะพี่ไม่ได้เตรียมตัวเพราะตอนเช้ากูจะต้องกินโรตีเว้ยเข้าใจปะเนี่ยหรอ
กินอะไร ตลกอะ
ทำไมอะ
เพราะว่าเขาไม่บอกหนูหรอก หนูฟังไปหนูแบบอ่าช่วยไม่ได้เออ เออแล้วเขาบอกว่าพี่เนี่ยแบบมีแบบรายการของตัวเองกับกลุ่มเพื่อนไหนเล่าสิ
ถูก นี่ ใช่เป็นรายการชื่อไหนเล่าซิจริงๆแต่เป็นรายการเกี่ยวกับผู้หญิงมากๆเปิดทุกเรื่องจริงเดี๋ยวจะมี อี พี ที่เล่าเรื่องดาราด้วย
ดาราเหรอ
การจูบกันในละครมันไม่ได้แบบว่าโหมี inner แลกลิ้นมันไม่ได้เป็นแบบนั้น
หนูแลกลิ้นนะหนูแลกลิ้นนะ
<laughs> เราอะ
No I do
<laughs> กับใคร กระซิบบอกหน่อย
ว่า skill วันนั้นน่ะคือหนูปล้ำเขาหนูเป็นเสือสมิงที่ต้องไปแบบว่าหลอกล่อผู้ชายหนูก็คลานขึ้นมา แล้วก็มองหน้าเขาแล้วหนูก็จับเขาจูบใช่ไหมก็จูบกันแบบ for real แล้วเสร็จทีนี้ไม่อยากจะพูดนะ
อยากรู้
ก็สนุกมากเลยก็ก็จูบกันจูบกันจูบกันใช่ไหมแล้วหนูก็ไม่อายเลยหนูก็ลืมไปว่าเออมีคนอื่นหนูก็แบบอินมากหนูก็แบบ อย่างเงี้ยแล้วเขาเอาอีกรอบหนูแบบ yes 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 อีกรอบสนุกดีอย่างเงี้ย เล่าเรื่องที่แซ่บที่สุดที่หนูฟังอะที่แบบ
อยากได้แซ่บทางไหนดีวะ
อุ้ยมีให้เลือกด้วยเหรออะให้ category มาสามอย่างแบบว่าแซ่บเรื่องนี้หรือเรื่องนี้หรือเรื่องนี้
ศัลยกรรมแซ่บ
มีแซ่บศัลยกรรมด้วยเหรอ
พี่เคยไปร้อยไหมไหมมันมีหลายแบบมากการทำศัลยกรรมมันจะมีร้อยหลายแบบพี่เคยไปทำครั้งหนึ่งเว้ยเมื่อก่อนอ่ะมันมันร้อยมาแล้วมันก็มายึดไว้ตรงประมาณที่แก้มผ่านมาวันเดือนหนึ่งมันก็เหมือนมีจุดๆอยู่ตรงเนี้ยเหมือนเป็นเป็นคล้ายๆไฝขึ้นมาตรงเนี้ยพี่ก็ไฝอะไรวะแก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 ะมันก็ไม่หลุดเว้ยมันแบบหงุดหงิดมากแบบแกะออกมา
โอเค พี่นี่หงุดหงิดอะไรขนาดนั้นคะไม่สงสัยเลยเหรอ
มันเหมือนเป็นสิวไงแต่พี่ก็รู้สึกว่าเออมันเป็นอะไรทำไมมันไม่เคยเห็นเลยแกะออกมาปุ๊บมันก็มีเส้นดึงออกมาเว้ยเสร็จปุ๊บพี่ก็ลองดึงออกมาอีไหมที่ร้อยอ่ะมัน
ยังดึงอยู่เนาะ
มันออกมาแล้วมึงให้กูทำยังไงเล่า
แล้วก็จะดึงสิ
มันก็ต้องดึงออกมาพี่ก็แบบเชี่ยอะไรมันออกมาจากหน้าวะก็ดึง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 จนสุดท้ายมันเป็นไหมออกมาแบบยาวเงี้ยออกมาจากในหน้า
จริงเหรอ
จริง
แล้ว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 ความรู้สึกมันเป็นยังไงเจ็บไหมหรืออะไรยังไง
ตอนนั้นไม่รู้สึกเจ็บรู้สึกเหมือนมีเส้นอะไรผ่านในหน้าเหมือนเวลาเรา
กรุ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 
เออมันออกมาเป็นแบบรู้ความรู้สึก
เหมือนกับพยาธิที่ออกจากตูดปะ
ประมาณนั้นแหละ ใช่เลย
มันก็ต้องดึงออกมา oh gosh
เอ อมันต้องดึงออกมาหลังจากนั้นพี่ก็โทรไปหาหมอว่าหมอคะไหมมันออกมาค่ะอ๋อไม่เป็นไรค่ะมาร้อยไหมได้ค่ะแล้วก็พี่ก็ไม่เคยไปทำอีกเลย
โอเคแล้วเรื่องผู้ชายล่ะอันนี้ก็อยากฟังเหมือนกัน
เคยมีผู้ชายมาจีบแล้วแบบเรื่องที่พี่รู้สึกว่าได้เหรอวะอย่างเงี้ยคือเดทกันประมาณสองครั้งก็ไปกินข้าวแล้วแหละจริงๆเราก็ชอบเขานะแต่ก็แบบรู้สึกแบบตอนนั้นมีคนมาจีบเยอะประมาณแบบ
อ่า
เจ็ดแปด คนเราก็รู้สึกว่าเลือกได้
What the hell
เลือกได้จริงๆอะไรเงี้ยเสร็จปุ๊บผู้ชายคนนี้เราก็ชอบเขาระดับหนึ่งแต่เขาคงรู้สึกว่าเขาไม่ได้เป็น
Forward อืม
number one เขาก็เลยโทรมาหาพี่แล้วก็บอกพี่ว่าเมื่อคืนพี่ฝันครับแล้วก็ในฝันพระเจ้าบอกพี่ว่าพี่ต้องมีเซ็กส์กับหนูแล้วพี่ก็ตอบไปว่าโทษทีค่ะพี่หนูเป็นประจำเดือนผู้ชายตอบมาว่าไม่เป็นไรครับพี่ไม่มา กูมาไงโอเคปะ
จริงเหรอ
จริง
แล้วเป็นจริงหรือไม่เป็นจริง
ตอนนั้นเป็นจริงแต่ตอนนั้นคิดอะไรไม่ออกออยากมีอะไรกันตอนที่พระเจ้าต้องบอกด้วยเหรอหรือว่ายังไงก็เลยตอบไปว่าหนูเป็นประจำเดือนพี่หลังจากนั้นพี่ไม่เคยรับสายเลยพี่รู้สึกว่าไม่ต้องอ้างพระเจ้าขอดีๆก็ได้ขอดีๆก็ได้
โอ้โห
อ้างพระเจ้าอ่ะคือไม่ใช่ไง
เออ เออ crazy crazy มาก
พอสอนอสอคู่นี้เมาเก่ง เมาแซ่บจุกซะยิ่งกว่ากินข้าว มื้อนี้กินกันไปแบบชิลๆไม่กี่แคล แต่มาถึงกินแก้กรรมทั้งที มันก็ต้องแก้กรรมค่ะ งั้นเรามาเล่นบอร์ดเกมกันต่อในเกมที่สองกับเกมบันไดงู ถ้าตกช่องไหนก็ต้องออกกำลังกายตามคำสั่งนั้นๆ และใครที่ไปถึงเส้นชัยก่อนก็ชนะไปนะจ๊ะ
ตอนนี้นะคะก็ถึงเวลาแก้กรรม ซึ่งเราก็มีเป็นบอร์ดเกมแต่นี้บอร์ดเกมจริงจังคือไปลงลูกเต๋าแบบไปลงตรงไหนก็ทำอันนั้นเลย
ได้ค่ะ
อ่ะหนึ่งสองสามดูนะ สี่
หนึ่งสองสามสี่
สอง Twerk time
ทำไม่เป็นนะเนี้ยทำไงดี
โอเคค่ะ
อ่ะตาพี่ถือ
โอเค
สี่ พี่ทำ work ไม่เป็นอ่ะสอนหน่อยได้ป่ะ
แค่ตรงนี้ถ้าเกิดยิ่งย่อเยอะมันก็จะง่ายแต่มันก็จะเหนื่อยหน่อยมันก็จะมันจะหนักขาตรงนี้
โอเค ไม่เป็นไรงั้นเราย่อเยอะดีกว่าเราอยากเหนื่อยหน่อย
โอเคโอเคคือเป็นการแบบอย่างเงี้ยหมุนเข้าหมุนออกอะ แล้วคือการเด้งออกไปแต่เด้งห้ามหมดอันนี้คือเด้งหมดใช่ไหมคะแต่เราต้องเด้งออกไปเราก็ต้องหยุดด้วยมันจะมีการดึงดึงทีหลังเห็นไหมมันจะมีคำดึง
เพื่อนทำไม่ได้ข้อต่อไปติช่าค่ะ
สี่
หนึ่งสองสามสี่
สิบห้าครั้ง อยู่แต่กับตูดเนาะโอเค one two three
สิบห้าเย้ ตามพี่ไป
ห้า
หนึ่งสองสามสี่ห้าพักก่อนได้แวะจิบน้ำหนึ่งรอบ
ทำไมถ้ามากับดู
จิบน้ำค่ะ
เหนื่อยเด้
สดชื่นจังเลย สามหนึ่งสองสามยกดัมเบลยี่สิบครั้งค่ะ
โอเค โอเค
สิบดีค่ะทำต่อไปค่ะสิบสอง
สิบ
สิบเก้ายี่สิบสวยค่ะ ตาพี่ปายค่ะ ห้า
โอ้โห ได้เต้นเยอะๆ
หนึ่งสองสามสี่ห้าเดินถอยหลังสามหนึ่งสองสามเอ้ยได้ท่าเดียวกันเลย
หนูมองแต่นมพี่อะคิดดูดิหนูไม่อยากมองไปทางนั้นเลยอะ หนูต้องมองไปทางอื่นนะ
เราต้องทำแล้วแหละ
มันน่ามองจริงเนาะทำไมนมมันมันเป็นแค่แบบนมแล้วมันน่ามองอะ
เจ็ด สิบเก้ายี่สิบเราต้องทำนมแล้วแหละติช่า
รอดู เอ้า หก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกให้ส้นเท้าแตะก้นอย่างงี้
ใส่ กี่รอบคะ
หนึ่งนาทีจับเวลา
ทำไมฉันได้มีหนูได้ถามเร็วตอบเร็วนะพี่ให้เลือกในนี้นะจูบหนึ่งแต่งงานหนึ่งแล้วก็ฆ่าหนึ่งพี่เลือกใคร
ฆ่าทุกคนเลยได้ไหม
ไม่ได้
ตาพี่ปาย
สาม
สามหนึ่งสองสามเฮ้ยหนึ่งสอง
ต่อไปนะคะที่เราจะเล่นเนี่ยคือไม่ว่าเราจะโดนอะไรเราทั้งสองคนเนี่ยสามารถเลือกได้หนึ่งคนในทีมงานมาช่วยเราออกกำลังกายสิ่งนั้น
ค่ะ ได้
ซึ่งหนูเลือกคุณ
สา
สามทำท่า
ม
knee to elbow
Knee to elbow โอ้
สามสิบครั้ง
เป็นอย่างนี้เอออย่างนี้อย่างนี้ใช่ท่านี้
สามสิบครั้งมาเลยมาเลยตั้งกล้องไว้เลย
มาเลยมาเลยมาเลย
ห้าหก
เจ็ด
เจ็ด
แปด
แปดเก้า กระโดดเลยกระโดดเลย
นี่แหละ
โอเคค่ะ หนึ่ง
หนึ่งอะไรอ่ะ bicycle crunch ยี่สิบครั้งไม่เอาเล่นเองดีกว่าเพราะเรายังไม่ได้ออกกำลังเลยเราต้องนอนเหรอ
เดี๋ยวดูบ้างให้ สอง ฮึสามอันนี้นะคะก็จะได้ตูดได้ได้ขาอะไรอย่างเงี้ยน่อง
หนึ่ง สอง สาม
ซึ่งเกมแบบนี้ที่จริงโคตรมีประโยชน์เลยนะแบบเป็นการเล่นเกมอาจจะดูแบบแกล้งเพื่อนสนุกสนุกแต่บอกว่ามันได้การแบบ cardio การออกกำลังกายดูแลสัดส่วนอย่างเงี้ยก็ได้ทั้ง body เลยนะ เอาวันนี้เป็นไงบ้างคะสนุกเนาะเอาพี่บอกแล้วว่าสนุก
สนุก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 มาก
ที่พี่มีไหนเล่าซีอ่ะพี่ก็ต้องชวนหนูไปออก
ชวนสิหลังจากที่เราเชิญตัวเองไปในทุกที่เลยพี่จะเชิญเรามา
โอ้ขอบคุณมากเลยค่ะต้องไปจริงๆนะคนอื่นน่ะเขารับแต่เขาไม่ชวนหนูไปจริงๆเลยอะ ได้ไปอยู่ที่เดียวคืองานแต่งของพี่ปั๊บโปเตโต้กับพี่เตยจะรูปจะขึ้นตรงนี้ปิ้งเดี๋ยวหนูส่งรูปให้นะ เพราะนี่คืองานเดียวที่ได้ไปจริงๆอ่ะพี่ชวน
ไอชวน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 จริงๆชวนจริงๆชวนจริงๆ
สัญญา
สัญญา
นี่
ติดตามไหนเล่าซีด้วยนะคะ ก็เป็นรายการที่พูดถึงทุกอย่างของผู้หญิงจริง ๆ แบบไม่ปิดบังเลยนะคะ รวมถึงมีอีกอันหนึ่งคือรีวิวรีวิวเพราะชีวิตติดรีวิว รีวิวทุกอย่างบนโลกใบนี้
ขอขอบคุณพี่ที่มานะคะ แล้วก็แต่งตัวแซ่บขนาดนี้พวกหนูกับว้าวแล้วก็มาแบบว่าให้แบบเทคนิคการดูแลตัวเอง แล้วก็มาเล่นเกม แล้วก็มาคุยแบบเปิดเผยพวกกินแก้กันเราชอบแบบนี้แบบคุยกันแบบเปิดเผยแล้วมันสนุกแล้วมันเป็นกันเองอย่างเงี้ยนะคะพี่ทำให้รายการเราสนุกมากนะคะ
ค่ะ เออ ค่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ก็ฝากติดตามนะคะ ช่องของเรานะคะ ช่อง พีพซ์ กด subscribe ด้วย แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดคอมเมนต์กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วจะขอบคุณมากอะไรอีกอะมันกดได้อีก
คอมเมนต์คอมเมนต์ คอมเมนต์เข้ามา
คอมเมนต์ใช่ คอมเมนต์ดีๆเยอะๆนะคะ อย่าคอมเมนต์อะไรไม่ดีก็ไม่ต้องคอมเมนต์นะคะ
ถูกต้องค่ะแล้วก็ติดตามดูกินแก้กรรมด้วยนะคะ
ค่ะ สวัสดีบาย